ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าเงียบสงบมีเจ้ากระรอกน้อย ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ เขามักจะทำหน้าบูดบึ้งเล็กน้อย เขาไม่ค่อยชอบแบ่งเหล้าเก็บของกินของเขาออกไปในช่วงแรก จนวันหนึ่ง เมื่อพบเห็นนกหิวกำลังบินหาอาหารในป่า ความรู้สึกใจของเขาที่มักจะดูขมขื่นก็เกิดความอ่อนโยนขึ้น เขาเบาๆ รวบรวมเมล็ดถั่วที่ดีที่สุด แล้ววางไว้ใกล้นกเหล่านั้น นกต่างส่งเสียงร้องอย่างมีความสุข และขอบคุณเขาด้วยเพลงที่สดใส หลังจากนั้น กระรอกขี้งอนก็เรียนรู้ว่าการแบ่งปันทำให้หัวใจเขาอบอุ่นขึ้นทุกวัน ทำให้ทุกชีวิตในป่ามีความสงบและร่มเย็นยิ่งขึ้น และค่ำคืนนั้น แสงจันทร์ที่นุ่มนวลและสายลมอ่อนโยน ก็ช่วยให้ทุกคนในป่าได้พักผ่อนอย่างสงบ สบายใจ และฝันดีถึงมิตรภาพและความอบอุ่นในใจ